สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดสินค้าของบริษัท ดร Energy Life นะครับซึ่งสนับสนุนการทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาของวิทยาลัยแล้วก็สินค้าตัวนี้เวลาขายได้เนี่ยกำไรก็จะมาสนับสนุนทุนการศึกษาเพราะฉะนั้นบริษัทนี้เนี่ยใจบุญมากนะครับ โดยมี ดรนินาเป็นเจ้าของบริษัท แต่อย่างไรก็ตามนี่ครับที่เราจะเสนอก็คือเครื่องนวดตานะครับเครื่องนวดตาเนี่ยเวลาเราใช้เล่นคอมพิวเตอร์นานๆหรือเล่นมือถือนานๆเนี่ยเราจะมีการเมื่อยล้าของตา ซึ่งแพทย์บอกว่าการนวดตาอย่างน้อยวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยเราจะสามารถที่จะทำให้ สายตาเราผ่อนคลายแล้วก็จะทำให้สุขภาพสายตาเราดีขึ้นนะครับ ดูนะครับง่ายๆเลยตัวนี้มีจุดของการนวดตา ทุกจุดเลยนะครับแล้วก็เวลาใช้งานก็ง่ายมากก็คือแค่กดค้างของ ตัวปุ่มเห็นไหมครับตัวนี้เป็นปุ่มที่ใช้ในเรื่องอะไรฮะมันก็จะสั่นแล้วก็นวดตาเราก็สามารถที่จะนวดตาได้นะครับ เวลานวดตาเนี่ยเราก็หลับตาก็ได้หรือไม่หลับตาก็ได้นะครับแต่ นิยมให้หลับตาก็จะนวดไปทุกๆจุดของสายตาเลยครับ สักยี่สิบนาทีเนี่ยเราก็ หยุดแล้วก็กดตัวปุ่มนี้ค้างนะครับพอกดปุ่มนี้ค้างปั๊บ การนวดตานี้ก็จะหยุดเพราะฉะนั้นนี่ก็จะคือ เป็นสิ่งที่ทำให้สายตาเราดวงตาเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น การชาร์จก็ง่ายเลยตัวนี้เหมือนเป็นการชาร์จของโทรศัพท์เลยนะครับมีอะแดปเตอร์พอเราเสียบปั๊บตัวนี้ก็เอาอะแดปเตอร์ของมือถือเนี่ยเราเสียบชาร์จเข้าไปนะครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็เต็มนะครับเต็มแล้วเนี่ยเราจะสามารถใช้งานได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเพราะฉะนั้นสะดวกมากราคาหลักพันเท่านั้นนะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่ แผนกการขายของเราอาจารย์ตูนนะครับตามหมายเลขที่อยู่แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดหรือเลขาผมคุณพิชาเพชรแดง ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หก หก เจ็ด เพราะฉะนั้นสินค้า มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ ที่สำคัญวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันของเราเนี่ยมีโครงการช่วยเหลือเด็กยากไร้นะครับมาเรียนที่เราไม่เสียค่าเทอมแล้วก็ไม่เสียค่าหอพักแต่ค่ากินอยู่ต้องเสียเราเปิดทั้งหมดเจ็ดแผนกวิชานะครับมีช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างยนต์การโรงแรมการขายการตลาดคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วก็บัญชี แล้วก็ยังร่วมมือกับประเทศจีนในเรื่องของเทคโนโลยีพวกรถไฟฟ้า รถไฟความเร็วสูงนะครับ หรือในเรื่องของอากาศยานด้วย ส่วนปวส คนที่จบม หก แล้วก็จบปวช ก็มาเรียนปวส หรือเด็กที่เรียนม สี่ แล้วหรือม ห้า เนี่ยเรียนแล้วปวดหัวก็ย้ายมาเรียนที่เราได้ เพราะที่เราเนี่ยเรียนเหมือนที่เยอรมัน เราจะสอนอยู่ สี่ อย่างเท่านั้นนะครับ ก็คือระบบ safety ความปลอดภัย แล้วก็ standard มาตรฐาน skill หรือทักษะทำแล้วทำอีกจนกว่าจะเป็น แล้วก็อันสุดท้ายคือแอปพลิเคชัน ไม่รู้ที่ใช้งานเราไม่สอนนะครับ เราจะพาลูกหลานของท่านเก่งเหมือนช่างที่เยอรมันครับ สนใจก็ติดต่อ อาจารย์แนะแนวนะครับ เราเปิดรับภาคเรียนที่สองด้วยจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ขอบคุณมากเลยครับ